ฝันว่าเล่นเกม คนอายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหาให้คุณ จะมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง ความเจริญของคุณจะมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตนกับคนที่มีอายุมากกว่า ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับจะถูกเปิดเผย คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหึงหวงเอา ดวงการเงินการงาน คนทำงานเกี่ยวกับการประมูลแข่งขัน จะสำเร็จได้นั้น ผู้ใหญ่จะดีช่วยเสริมดวงให้คุณได้ จะมีการติดต่อสร้างมิตรภาพใหม่กับชาวต่างชาติ ส่งผลให้การงานดีขึ้น เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย การงานหนักหนาสาหัสเอาการ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่ แล้วผลที่ตามมาคุณจะหายเหนื่อยแน่นอน เลขนำโชค สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ